อ้าวหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหม จับแล้วก็ดึงเลยเนี่ยน็อตอยู่ข้างนอกสามตัวเนี่ยเนี่ยหรือไขน็อตสองตัวก่อนนะ พอตัวสุดท้าย ไขแล้วมือประคองไว้เพราะตัวสุดท้ายมันจะหลุดเลย เนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับวิธีรื้อ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับวันนี้เราอยู่กับ Chevrolet Captiva นะครับมาถอดกระจกนะ ถอดกระจก มาซ่อมเฟืองกระจกกันอีกแล้วนะครับ ก็ที่สั่งก็ที่เดิมนะผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วอ่ะจะสั่งก็เข้าไปดูนะครับว่าเป็นของของร้านอะไรจำชื่อร้านไม่ได้แล้วโทษทีโทษโทษขอโทษเจ้าของเจ้าของร้านได้ลืม โอเคผมถอดออกมาแล้วนะเมื่อกี้ผมไปทำการถอดมาแล้วเดี๋ยวผมลงคลิปอ่าใส่ไว้ต้นคลิปให้ดูว่าวิธีถอดถอดยังไงนะ แล้วก็ก่อนที่จะมาลื้อกันนะเดี๋ยวจะลื้อเปลี่ยนเฟืองกระจกก่อนที่เราจะลื้อกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook นะครับ Facebook Fanpage ก็มีนะ Nut Racing Channel แล้วก็ฝากกด ติดตามอ่ากดกดไลค์กดไลค์ฝากฝากกดไลค์เพจร้านด้วยนะเราในเพจร้านเราก็จะลงพวกงานที่เราทำหน้าร้านนะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่า มาครับมาเรามาแกะกันนะ คุยได้นะไม่มีปัญหา ตรงไหนไม่เอาตัดออกว่าเดี๋ยวกดยาวเลย เหมือนเดิมนะครับเรางัดเราเอาไขควงงัดนะ มันจะมีช่องข้างล่างแล้วก็บิดบิดเอา เดี๋ยวผมดูก่อนนะผมผมพูดตรงๆนะ ผมไม่เคยแกะ ไม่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 นี่เลยไม่อายเลยไม่เคยแกะ เข้าจากตรงนี้นะเข้าจากตรงนี้ เข้าจากริมริมนี่เดี๋ยวผมจะงัดตรงนี้ออกมานะตอนนี้มันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าเนี่ยในเนี่ยเนี่ยผมมองตรงนี้เห็นอยู่มันจะมีร่องแบนๆอยู่ให้งัด อยู่ตรงนี้นะมีที่มีที่งัดตรงนี้ที่เดียวนะมันจะไม่เหมือนกระจกรุ่นอื่นนะ แทงเข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็งัดแล้วมันก็จะหลุดเลย ระวังนะครับตอนถอดอ่ะมันจะมี
กระจกแม่งบางนะ
มันจะมีสายไฟอยู่ด้วยนะเพราะมันจะมีบอกบอกระยะนะเวลามีรถเข้าใกล้ๆมันขึ้นไฟที่กระจกอ่ะ
มีอะไรนะ
มีเวลามีรถเข้าใกล้อ่ะ
เฮ้อ
อ่าแล้วไม่มีไว้ทำไมวะไว้ตัดแสงเหรอ
ไหนไหนไหน
มันมีสายไฟอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้มันเป็นรุ่น
นึกว่าเหมือนนึกว่าเหมือนแบบแคมรี่ที่เวลามันมีรถใกล้ๆแล้วมันจะไอ้นี่
มันกิน มันอีกอันหนึ่งอะดิอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งอะรุ่นใหม่อะ
อ่า
รุ่นใหม่มีรถแบบรถอย่างเงี้ย
อ่านี่นี่มีสายไฟอยู่นะครับ นี่นะ แดงดำนะ อ่ะเห็นไหม เห็นสายไฟไหม เห็นไหม นี่นะ ใส่ให้ถูกข้างด้วยนะครับมันน่าจะเป็นตัวตัดแสงหรืออะไรไม่รู้นี่ม่วงดำเดี๋ยวไม่ใช่แดงม่วงขวาดำซ้ายดำฝั่งเยอะม่วงฝั่งน้อย โอเคกลัวจำไม่ได้นะ อ่า ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็ ถ่ายรูปไว้แต่ว่าตอนนี้ดึงไม่ออกต้องคีมจับแล้วดึงออกเดี๋ยวมันจะดึงขาข้างล่างหลุดนี่นะ เอาอะไรกดขาข้างล่างไว้ไม่ให้มันตามขึ้นมานะเราไปดึงอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะหลุดขึ้นมาทั้งแผงนะเนี่ย กดไว้ก่อน กดไว้แล้วลองขยับดูได้ไหม อ่านี่หาอะไรกดข้างล่างหน่อยนะแล้วค่อยดึงออกนะงั้นเดี๋ยวมันจะดึงหลุดออกมาหมด นี่นะครับ เหมือนเดิมนะอันนี้แยกไว้นะระวังมันจะแตกนะแพงนะโอเคมาเราลื้อกันต่อไขน็อตเลย ได้ยินเสียงไหม ดังแก๊กแก๊กได้ยินไหม
ทำความสะอาดหน่อย
ระวังนะ
ทำ
ระวังนะ
ทำความสะอาดหน่อย
ฮะ
ข้างในอ่ะ
เฮ้ยมันต้องทำอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว มันต้องสร้างภาพหน่อยดิเวลาถ่ายวิดีโออ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ต้องแกะ ไขน็อตออก
อันนี้ขามันใช่ปะ
เดี๋ยวนะ อ่ะลองแกะอันนี้ดูก่อนดิ จริงๆมันต้องแกะอันนี้ก่อนเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องถอนพินอ่ะขี้เกียจรื้อใช่ไหมแล้วถอนพินเนี่ย อ๋อนี่มีน็อตอยู่ข้างในสามตัวไขอันนี้ออกก่อน
แต่มัน
เห็นเห็นน็อตไหมเห็นไหมเอากล้องนี้ดีกว่าเห็นไหม
ว่ามันร้อนมันสีนั้น
อ่าไอที่สีน้ำเงินน้ำเงินนี่คือมันอาบน้ำยากันคายมานะครับมันจะไขออกยาก เรื่องปกติ อ่าอันนี้หลุดออกมานี่แล้ว ดูดิว่าแบบนี้ทำงานได้ไหม อ่าแกะอัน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 เมื่อกี้หลุดแล้วใช่ไหมไขน็อตสองตัวนี้ มันชอบแบบเนี้ย
เอ้ย
อย่าโดนขากล้องไว้อย่างเงี้ยปล่อยมัน ตัวนั้นตัวนั้นเดินอยู่ไหม มันเป็นเม็ดแดงๆใช่ไหม
เดิน เดินแดงๆกับพริบกระพริบอะ
เออ ธรรมดา วิถียูทูบเบอร์เป็นอย่างนี้แหละ ที่ทำงานคนเดียวแล้วก็จะอย่างเงี้ย เวลามีคนมาช่วยก็รำคาญ
วุ่นวายอะ
เออ จริง อ่ะ ดูดิว่าเราจะทำอะไรได้อย่างนี้ได้ไหมอ่าโอเคมันจะมีปลั๊กไฟตรงนี้อีก มีปลั๊กไฟข้างหลังอีกปลั๊กไฟเลี้ยวเอาออก อืมดึงปลั๊กไฟเลี้ยวออกทีเนี้ยตรงนี้มันจะออกจากกระจกได้ไหม ถ้าจะเอาออกนะมันจะต้องแทงพินออกนะผมขี้เกียจแทง วุ่นวาย ทำอย่างนี้แหละ นี่ ส่งมันลงมา ส่งลงมาให้หมด ผมว่ามันน่าจะถอดออกมาได้ทั้งอันเลยเนี่ยเพราะกระจกมันใหญ่ ได้ไหมมุดได้ไหม น่าจะอยู่ประมาณนี้ น่าจะลงไม่ได้แล้วอ่ะอย่างนี้เราก็พอทำได้นะ อันนี้นะครับปลั๊กอยู่นี่นะ ดึงออก แม่งทำกระจกทีไรมือเลอะทุกทีเลย อ่ะอันนี้หลุดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวลองดูนะว่าต้องไขน็อตตรงไหนบ้าง ไขแม่งให้หมดก่อนอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวที่จับกระจกแหละไอ้น็อตสองตัวเนี้ย
โอ้ลึกมาก
จะยาวไปไหนเนี่ย
อืม
มึงจะยาวไปไหนเนี่ย แล้วเมื่อกี้ถ้ายาวมือไขนะมึงพรุ่งนี้หลุด <laughs> นี่ครับน็อตตัวเมียก็อยู่นี่ เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวยึดมอเตอร์อ่ะตรงนี้ตัวหนึ่งเอาไขควงไขก่อน ไม่รู้เห็นป่ะนะขออนุญาตขออภัยทีนะ อ่ะ ดูซิ ดูซิเป็นยังไง จริงๆนะถ้ามันแทงพินออกมามันจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ แต่แม่งใส่ยากขี้เกียจ นะอันนี้ยังไง อ๋อ มุดลงข้างล่าง นี้ นะทีนี้ติดสายไฟเอาดึงสายไฟออกให้หมด ดึงสายไฟออกก่อน เดี๋ยวนะมันจะมีสายไฟตรงกระจกตรงนี้ชุดหนึ่ง อ่ะถอดกระจกถอดไอ้แป้นกดกระจกแม่งออก สายย้อย หย่อนมันขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับอันนี้มันได้ถอดได้นะถอดมาแล้วเราก็ดึงปลั๊กอันนี้ออก นี่นะปลั๊กกระจกอันนี้นะ ดูแล้วจำด้วยนะครับ สีปลั๊กไม่เหมือนกันนะ น้ำตาลเหลืองกับน้ำตาลฟ้านะ ข้างซ้ายน้ำตาลเหลืองข้างขวาน้ำตาลฟ้านะครับอย่าผิดนะ ผิดแล้วเดี๋ยวเวลาปรับกระจกมันก็จะผิดข้างแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรื้ออีกรอบหนึ่งเสียเวลานะครับตอนนี้เราจะหลุดออกหมดเลยมันจะหลุดจากชิ้นนี้เลย ถอดนี้ลงเลยปั๊บอ่ะอันนี้เกะกะ โอเคตอนนี้เราหลุดหมดแล้วนะผมจะถอดฝานี้นะ
ไม่นะช่วยใส่ทำ
นี่นี่อย่างนี้ ออกแล้วแล้วก็มีน็อตอีกสี่ตัวนะครับเห็นไหมถอดน็อตออกให้หมด
อะไรอย่างเงี้ยมันจัดไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าหลุดออกมาแล้วนี่นะครับ โอ้โหแม่เจ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นุ้งเอากระดาษทิชชู่หลังตู้เย็นมาให้หน่อยเอาดึงดึงเป็นแผ่นๆไปเลยสองสามแผ่นอ่ะให้ดูนะครับ ไอ้ขาวๆเนี่ย ขาวๆนี่คือไอ้นี่นะไอ้ จระบีขาวนะหมดอายุเนี่ยแข็งแข็งหมดแล้วแล้วก็เฟืองกระจกมีสองตัวนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะถอดเฟืองกระจกขึ้นมานะ อ่าเฟืองตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็เฟืองตัวใหญ่นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มันรูดก็มันจะรูดตัวนี้
อื
นี่ที่มันรูดมันจะรูดตัวนี้แต่ว่าไหนๆเราถอดแล้วเราเปลี่ยนเลยทั้งคู่
ม
ซี เอส Auto Part นะ <laughs> เมื่อกี้จำชื่อร้านเขาไม่ได้ขออภัยด้วย Thank you อ่ะวางวางไว้วางไว้วางไว้ที่อื่น
พอปะ
อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดกันเราทำความสะอาดมือเราไป แล้วก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดข้างใน เปลี่ยนเฟือง สั่งเขาโดยตรงเลยนะ ไม่ต้องมาสั่งผ่านผมก็ได้ ไม่เป็นไรบอกแค่ขอแค่บอกเขาว่า ช่างนัดบอกมาเดี๋ยวคุณจะได้ส่วนลดพิเศษจากเขา จาก สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคแข็งแข็งนี่เฟืองเขาจะมีสองอันนะครับ อันนี้จะเป็นเฟือง อันนี้จะเป็นเฟืองตัวนี้นะ เป็น นี่ ของเดิมก็เป็นพลาสติกเห็นไหมเห็นไหมของเดิมก็เป็นพลาสติก ของผมเป็นไอ้นี่ เป็นมีเนียม อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเฟืองทีละตัวนะ เปลี่ยนอันนี้ก่อน อันนี้ก็ล้ม นี่ให้ดูเลยนี่ล้ม อันนี้เฟืองมันล้มละ
ล้มไงวะ
เห็นไหม ดูข้างๆมัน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 เบี้ยวแล้วเห็นปะ
อ๋อเอียน
อืมนี่นะ เอาอะไรแข็งๆนะ ดันตูดแล้วกดออกนะ
อืม เอ้ย อ๋อ
ไม่ออกแข็งชิบหาย
มันติดจระบีอะ
หนึ่งโอเคไปใส่มาแล้วนะครับ สารภาพเลยว่าเมื่อกี้ไปใส่ผิดข้างมาเอาออกโคตรยากเลยมันเป็นมันเป็นสแตนเลสนะ เป็นมีเนียมเนี่ยไม่ใช่สแตนเลสเป็นมีเนียมแล้วมันมีแกนเพลาอยู่ต้องตีลงไปนะครับแนะนำนะครับว่าใครจะทำเองนะไปหาร้านทำดีกว่าโคตรยากเลยเครื่องมือไม่ถึงนี่ไม่จบนะเนี่ยอันเนี้ย โอเคมาเราใส่เราใส่คืนกันลงไปนะครับ นี่นะ กระจกเลอะช่างมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดที่หลัง นี่นะนี่ ตัวนี้อยู่อย่างนี้นะ โอเค ส่วนตัวนี้อยู่อย่างนี้
เออลื่นปืนเลย
นี่ตัวนี้อยู่อย่างนี้เห็นไหมแล้วเราก็เอาจาระบีขาวพ่นเข้าไป ชาร์จอันเก่าออกด้วยเนี่ย
ทำไมมันเอาจาระบีนี่มาไว้นะ
นี้ก็จาระบีขาวนะจาระบีไว้ขบเฟือง อ่ะ เรียบร้อยนะเราก็ใส่ลงไปคืน อ่าอันเนี้ย ถอดชุดมอเตอร์ไม่ยาก แต่แม่ง ยากอีตอนไอเนี่ย ยากยากอีตอนใส่เฟืองนี่แหละ โอเคนี้ นอนี่ขั้วไฟมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะลองก่อนเลยนะก่อนเก็บ ถ่ายวิดีโอไม่ต้องมาไม่เหมือนถ่ายรูป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูอีกทีนะเมื่อกี้มันฝืดหล่อหล่อลื่นแล้วตอนนี้ใช้ได้แล้ว เห็นไหมเห็นข้างล่างไหมแกนมันหมุนแล้ว พอแกะออกมาแล้วต้องหล่อลื่นนะบางทีมันค้าค่าแห้งมากๆแข็งมากๆเงี้ยไอตัวจระบีมันเข้าไปอุดอะทำให้มันไม่หมุน โอเคอ่านี้เราเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บละ โอเคเสร็จละ ทำการเก็บนะครับ สี่ตัวนี้เป็นน็อตตัวเล็กนะห้ามลืมไขเด็ดขาดนะครับถ้าไม่ไขหรือไขไม่แน่นนะเวลาเราเวลามันหมุนมันจะง้างง้างออกอ่ะแล้วก็ปิดฝานี้ ฝานี้ลง ข้างนี้แหละ อ่า ตอนแรกก็ลืมถ่ายตอนที่กระจกมันมันไม่พับเนาะ
เออ
มาทำคลิปช็อตซะหน่อยลืม
เออ
อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับอย่าลืมนะใส่ลงไปด้วยดึงลูกยางออกก่อนขยับลูกยางออกนิดนึงนะแล้วก็แทงสายลงไป โอเคแน่นละ เหี้ยแล้วไง สีอะไรวะไม่ใช่เด็ก มั่วแล้วไงมั่วแล้วไง
ม่วงขวา
มั่วมั่วมั่วแล้วไม่ใช่
ม่วงขวาดำซ้าย
อันนี้ อันนี้ต้องเป็นขีนี่แดงเขียวคู่นี้นี่ มั่ว นี่ นี่อันนี้ <laughs> นะ แล้วก็ เอานี้ใส่ อ่า มันจะอยู่งี้ เซตอันนี้ดันขึ้นมาให้สุด น็อตตัวยาวตัวยาวโคตร ใส่เข้าไป แม่งเป็นเกลียวตลอดเลยนะเนี่ยมันไม่ได้แค่เกลียวปลายนะเนี่ย ทีนี้ คู่นี้นะ นี่ คู่นี้เข้ามานี่ จำได้ว่ามันอยู่นี้ แต่จริงๆมันจะมีเขี้ยวบอกนะ คือถ้าไม่ตรงไม่ตรงมันก็จะใส่ไม่ได้นะ อ๋อนี่นี่จำได้ละ นะบอกแล้วถ้าไม่ตรงมันก็จะเสียบไม่ได้ โอเคนี่นะ นะ เหลืองน้ำตาลแล้วก็ฟ้าน้ำตาลเห็นไหม ถ้าไม่ตรงเสียบไม่เข้า บอกเลย แล้วเราก็หมุนอันนี้ ใส่ที่เดิม อ่านี่มุมนี้ไขน็อต ชุดนี้อยู่แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเก็บละ ก่อนเก็บเราทำความสะอาดข้างในก่อน
ไดวอลเปล่าปะ
ไม่เป่าอ่ะกระดาษเช็ด นี่นี่ ทำความสะอาดข้างในก่อน โอเคสร้างภาพกันนิดนึง <laughs> พอสร้างภาพเสร็จแล้วก็อ่ะเก็บอันนี้อันนี้จะอยู่อย่างนี้ นะ เดี๋ยวนะก่อนก่อนก่อนใส่เข้าไปนะเสียบสายไฟเส้นนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้เสียบ สายไฟเส้นนี้สายไฟเลี้ยวเนี่ย สายคู่นี้อย่าลืมนะห้อยไว้ข้างบนนะ แล้วก็นี้ลง อ่ะ ทำความสะอาดตรงนี้นิดนึง ตัวกระจกเดี๋ยวค่อยว่ากันมือมันเลอะยังไงมันก็เลอะ อ่ะแล้วก็อันนี้ ไอ้ตัวนี้ นี้สองตัว โอเคครับเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะแล้วเราก็ประกบกระจกเข้าไปนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูบนรถกันนะครับว่ายังไงต่อนะ โอเคเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับวิธีใส่กระจกขึ้นไปบนรถก็เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะไม่ต้องไปรื้อข้างในนะไขน็อตจากข้างนอก สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะอุปสรรคเยอะมากเลยคลิปนี้กว่าจะเสร็จนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ